นายเอกนิติ นิติทัณฑ์ประภาศรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังครับ ท่านลงพื้นที่ไปชักชวนผู้ค้าให้เข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง plus ด้วยตัวเอง ที่ตลาดนัดหลังกระทรวงการคลัง ซึ่งต้องบอกว่าสร้างความคึกคักให้กับบรรดาพ่อค้าแม่ค้า ผู้ที่มาจับจ่ายใช้สอยภายในตลาดเป็นอย่างมากครับนายเอกนิติก็บอกว่าโครงการในรอบนี้คาดว่าจะมีร้านค้าเข้าร่วมโครงการไม่ต่ำกว่า 900,000 ร้านค้า ใกล้เคียงกับร้านค้าที่เคยเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งระยะที่ 5 ในอดีต แล้วก็จะช่วยให้มีเงินสะพัดในระบบเศรษฐกิจราว 88,000 ล้านบาทเลยทีเดียวครับ
วันนี้เราเริ่มขอจากร้านค้าก่อนนะครับ เพราะว่าจากเตรียมร้านค้าให้พร้อม เวลาประชาชนเขาไปใช้สิทธิ์เนี่ย จะได้มีร้านค้าคนละครึ่ง plus ที่พร้อมจะเข้าสู่ระบบนะครับ แล้วก็ทุกคนก็จะได้ใช้ได้ เมื่อกี้ผมไปเดินตลาดมาก็หลายคนก็บอกว่าเริ่มเข้าสู่ระบบไปแล้วว่าเข้ามาสู่ร้านค้าของคนละครึ่ง plus แล้วก็ ตรงนี้เนี่ยหลายคนอยู่ในระบบอยู่แล้วก็ง่าย มาก ส่วนคนที่ยังไม่อยู่เมื่อกี้ก็บอกว่าไปดาวน์โหลดข้อมูลนะครับ ใบสมัครจากคนละครึ่ง plus com นะครับ ใครติดปัญหาเดินเข้าไปแบงก์กรุงไทยไปที่กระทรวงมหาดไทยแล้วก็หน่วยราชการต่างๆ ก็คงจะพร้อมที่จะช่วย แต่แบงก์กรุงไทยจะช่วยได้เยอะมาก เพราะว่าจะไปทีเดียวท่านก็จะได้ รับการช่วยเหลือและอธิบายได้ทั้งหมดนะครับ